สวัสดีครับผม ผม Pond นะครับ ในที่สุดเราก็มากันกับการกลับมารีวิวตัวละครตัวแรกของ collab นี้นะครับผมก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าโมโมะนะครับ ตัวละครโมโมะเป็นตัวละครที่ส่วนตัวผมมองว่าก็เก่ง เก่งแต่ไม่ได้เก่งมาก ถ้า tier สูงสุดคือ tier S ผมก็คงให้โมโมะอยู่ที่ tier A ประมาณนี้ครับผม เป็นตัวละครที่มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ดี แต่ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ขัดแย้งในตัวของตัวเองเหมือนกันนะครับ อย่างแรกก่อนที่จะไปพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรอะก่อนก่อนที่จะไปพูดถึงเอ่อความรู้สึกเรามาเรามาดูความสามารถของโมโมะกันก่อนดีกว่านะครับผม ผมจะไม่ได้รีวิวเอาแบบเอาไปเล่นให้ดูนะครับ แต่จะมาอ่านความสามารถให้ฟังนะครับผม โอเคนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ปั้นสุดหรืออะไร ยังไม่ได้แบบเอา work เป็นตัวของเขาเรียกว่าอะไรร่าง หก ดาวแดงแล้วผมผมยังใน ไอ ดี ผมยังเป็นแค่ร่างหก หกดาวรุ้งอยู่เลย มันต้องเป็น หก ดาวแดงด้วยนะครับผมถึงจะสามารถที่จะไอ้นี่ได้นะฮะเรียกว่าอะไรถึงจะสามารถที่จะมีความสามารถอันที่ สาม ได้นะครับผมก็คือ Super Art ตรงนี้เนาะโอเคนะครับ มาดูกันที่ความสามารถ art ของโมโมะกันก่อนดีกว่านะครับผม เป็นความสามารถ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะครับทำความเสียหาย สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ damage น้ำเป็นความเสียหายเวทนะครับ แล้วก็เพิ่มเกจให้กับให้กับ unit ของเราทุกตัว ยี่สิบห้า จากนั้นเนี่ยจะเพิ่ม buff ที่ทำให้ unit ของเราทุกตัวนะผมลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากศัตรูเผ่ามนุษย์ เผ่าปีศาจ แล้วก็เผ่าสัตว์นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็เผ่า human เผ่า demon แล้วก็เผ่า beast นั่นเองนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับผม ส่วน skill ตัวเองนะครับ สองพัน สองพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage น้ำเป็นความเสียหายเวท แล้วก็เพิ่มเกจตัวเอง สี่สิบ นะครับผม ประมาณนี้นั่นเอง ทีนี้มาดูกันที่ True Art นะครับผม True Art นะครับทำ damage หกหมื่นเปอร์เซ็นต์ damage น้ำเป็นความเสียหายเวท จากนั้นเนี่ยจะทำการเพิ่มไม่ใช่เพิ่มเขาเรียกว่าเร่ง cooldown speed ของอาวุธสีม่วงตัวเองนะครับผม อันเนี้ยผมไปดูแล้วผมผมเข้าใจละ มันจะมันใช้คำว่า insert magic equipment speed เนี่ยตอนแรกผมก็งงว่าคืออะไรแล้วก็ and all ally อันข้างหน้าเนี่ยก็คือมันจะมันจะทำการทำให้อาวุธสีม่วงของเราอะที่เป็นอาวุธเวทอะ cooldown ไวขึ้นนั่นเองนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้อาวุธของเราของ unit พรรคพวกของเราเนี่ย cooldown ไวขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโมโมะจะ cooldown ไวขึ้นแค่อาวุธเวทก็คืออาวุธสีม่วงเนาะส่วนของเพื่อนๆเนี่ยจะ cooldown ไวทุกสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง สีเขียว หรือว่าสีแดงนั่นเองนะครับผม ออกไปทาง support เนาะ skill ของ True Art ต่อไปครับผม Super Art นะครับ Super Art เนี่ยจะทำความเสียหาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเปอร์เซ็นต์ damage น้ำเป็นความเสียหายเวท จากนั้นเนี่ยจะทำการเพิ่ม Super Crit Rate นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะใช้ Super Art แล้วก็เพิ่มยูเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เพิ่ม damage ให้กับให้กับ unit ธาตุน้ำนะผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับ เป็นประมาณนี้สำหรับการใช้ skill แล้วก็ความสามารถของโมโมะมันออกไปทางกึ่งกึ่ง support นะครับผม มันจะมันทำ damage เองได้อะแต่มันก็มีแบบ skill มันก็ไปทาง support มากกว่าที่จะมาเอาเอามาทำ damage เอง บวกกับตัวของ ability Momo นะครับผมที่จะเป็นตัวนี้ครับผม Psychic ตรงนี้เนาะก็คือจะ super crit rate เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อมี เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือสูงกว่านะครับผม แล้วก็จะมี crit rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อมี เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือสูงกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเล่นโมโมะให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะเราต้องเลี้ยงเลือดของโมโมะให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเลยทำให้ตัวของน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องพึ่งทีมนิดนึง เพราะตัวน้องเองไม่สามารถใส่ของฮิวใหญ่ได้นะครับขนาดของ หก ดาวยังใส่ได้แค่ของม่วง ช่อง ห้า ดาวใส่เป็นของฟ้า แล้วก็ช่อง สี่ ดาวเนี่ยเป็นม่วงกับเขียวให้เลือกเอา แล้วของ สี่ ดาวเขียวมันก็พอมีแหละ แต่ว่าจะให้น้องเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวของ True Art ตัวเองอะน้องต้องใส่เป็นของสีม่วง เพราะว่าตัวของไอความสามารถ True Art มันจะทำให้น้องสามารถที่จะทำให้อาวุธสีม่วงตัวเอง cooldown ไวขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์การจะใส่สีเขียวมามันเลยทำให้แบบดูขัดขัดกับ skill นี้ของตัวเอง แต่ก็ทำได้โอ้ใครจะใส่เป็นสีเขียวมาก็ได้เหมือนกัน เพราะงั้นแหละผมเลยบอกว่าตัวน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะพึ่งทีมนิดนึง แล้วก็ถ้าใครจะทำน้องเป็น damage เนี่ยมันก็ต้องใส่ของ damage ให้ แต่เครื่องก็ไม่มีปัญหาครับผม ถ้าเราแลกตัวของ True Art ของน้องมาใช้นะครับ ก็คือตรงนี้นะผม Trial แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผม ตรงที่เขา Exchange นะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า ตรงนี้ครับผม อ่ะ ตรงนี้เลยครับผม นี่ True Equipment Exchange นะครับ ที่เขาแจกให้ฟรีอันนึง ตัว True ของ Momo Suit นะครับผม Momo Shirt จะเป็นความสามารถก็คือทำการลดต้านทานน้ำของศัตรูลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หกสิบ วิ stack ได้นะครับผมก็คือสามารถกด spam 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 ได้เรื่อยๆ เพื่อให้น้องทำ damage น้ำได้แรงขึ้น หรือว่าให้ทีมของเราทำ damage น้ำให้แรงขึ้นนั่นเองนะครับผม แล้วก็มี passive นะครับผมตรงนี้ที่เป็นของ True ที่เมื่ออาวุธชิ้นนี้สวมใส่ให้กับโมโมะนะครับ จะทำการเพิ่ม damage ให้กับโมโมะ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เร่งเกจต่อเนื่อง สอง นะครับผมนี่ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่อาจจะอาจจะไม่รู้นะครับผม การเร่งเกจของเกมนี้เนี่ยมันจะมี type ของการเร่งเกจโดยที่มีโอกาสที่จะจะทำให้การเร่งเกจมันไปซ้ำนั่นก็คือถ้าสมมติว่าเราเร่งเกจอยู่ แล้วเราใช้ skill เร่งเกจแล้วไอ้สอง skill เนี่ยมันเกิดทับกันขึ้นมา มันจะทำให้การเร่งเกจมันจะนับแค่อันที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับผมก็เลยจะทำให้แบบเราเสียเร่งเกจไปอีกอันไปได้ฟรีๆได้เลย ถ้าเราไม่ดู type ของการเร่งเกจดีๆ เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ค่อนข้างที่จะต้องหาข้อมูลตามกลุ่มนะครับผมกลุ่ม Grand Summoners คนไทยมีอยู่แล้วมีคนทำข้อมูลให้เสมอ เพราะฉะนั้นก็ไปหากันในกลุ่มนั้นได้เลยนะครับโอเค ทีนี้เราลองมาสรุปนะครับผม ตัวของโมโมะนะครับ เป็นตัวละครที่เก่ง แต่ว่าต้องหาทีมแล้วก็จะเก่งสูงสุดเมื่อเล่นกับทีมน้ำไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยที่จะสะดวกในการเอาไปเล่นในทีมที่หลากหลาย เพราะว่าต่อให้ความสามารถของน้องที่เป็น True Art จะบอกว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ จะบอกว่าลด cooldown speed ของ item แต่ว่าตัวละครตัวอื่นที่มันไปได้หลากหลายกว่ามันก็มีเหมือนกัน อย่างสมมติตัวละครเก่าๆอันนี้ผมแค่สมมติเฉยๆนะ เพราะว่าผมก็เป็นเล่นที่เพิ่งกลับมาเนาะ อย่างเช่นตัวละครเก่าๆ อย่างตัวของ เอ่อลิซ่าล่างเนี่ยครับผมเนี่ยอย่างเช่นตัวละครเก่าๆอย่างลิซ่าล่างซูเปอร์โนวาที่มี True Art เป็นเรื่องพลัง speed หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ไม่พอยังเพิ่ม damage ให้กับ life unit ด้วยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับผมเราใช้เป็น True Art ถ้าถ้าว่าเราเราจะเล่นเป็นทีมอื่นเราใช้เป็นตัวของลิซ่าดีกว่าไหมเพราะว่าลิซ่ามีช่องเหลืองที่ไว้เล่นเกรดได้เหมือนกันว่าเพิ่มเกรดได้แต่โมโมเป็นช่องฟ้า นี่แหละครับผมเลยทำให้ตัวของโมโมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำกัดถ้าถ้าอยากให้เก่งจริงๆเราต้องเอาไปเล่นกับธาตุน้ำนะครับผมถ้าเป็นธาตุน้ำที่โจมตีเวทด้วยเพราะว่าโมโม เป็นตีเวทนะผมหรือว่าเราจะเอาแบบให้โมโมทำ damage เองไปเลยแล้วก็เอาธาตุน้ำกายภาพก็ได้เพราะว่าตัวของ Super Art โมโมมันเพิ่ม damage น้ำ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันไม่ได้บอกอยู่แล้วว่าจะเป็น Magic Damage หรือว่าเป็น Physical Damage ก็เอาไปใส่ได้ นั่นก็คือสรุปว่า โมโมเป็นตัวละคร ผมผมขอเรียกว่า gen เกตนะครับผม gen เกตก็คือการเพิ่มทันทีไอตัวนี้สามารถ มันจะไม่ทับกับอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็คือตัว art ที่จะเพิ่มทันทียี่สิบแต่ว่าแค่ยี่สิบ ก็แค่นั้นแหละแล้วก็มีลดลด damage เนี่ยการลด damage ก็โดนจำกัดอีกว่าทำได้แค่เผ่า human เผ่า demon เผ่า beast ถ้าไปเจอเผ่า god ก็ทะลุ skill นี้ก็ไม่มีผลมันไม่ได้เป็นการสร้างโล่นะผมมันแค่เพิ่ม buff ที่ว่าได้ลด damage เฉยๆมันจะไม่ได้สร้างโล่แบบตัวของเอ่อเจ้าเนี่ยอย่างตัวของอ่ะอย่างตัวของชื่ออะไรนะผมลืมไปแล้วอ่าเททิสเนี่ยครับผมเททิสเนี่ยที่มันจะเป็นเพิ่มโล่เลยครับผมของ Super Art เนาะเลยทำให้แบบ ไอตัวของเททิสเนี่ยมันจะต่อให้เป็นธาตุอื่นๆมันก็จะแบบโดน damage โล่ก่อนแต่ของโมโมะเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม buff ที่จะ ป้องกัน damage จากเผ่าที่กำหนดไว้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยทำให้การใช้งานค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงแต่เรื่องความเก่งโดยรวมก็เก่งเก่งครับผมผมก็เลยให้อยู่ที่ Tier A แต่ไม่ถึงกับ S จะต่างกับที่โอคารุนที่จะเป็น Tier S แน่นอนแต่เดี๋ยว skill ของโอคารุนแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวผมจะไปพูดอีกทีในคลิปของริวโอคารุนนะครับผมเพราะฉะนั้นสรุปท้ายคลิปนะครับถ้าอวยก็เปิดได้ถ้าเปิดได้ได้ได้ไวๆไปเลยก็ดีแต่ถ้าแบบว่าต้องตามหาขนาดนั้นไหมเอาแบบคนไม่ได้สนใจเรื่องการเก็บสะสมหรือว่าอะไรก็ ถ้ามีตัวละครอื่นๆที่ดีกว่าอยู่แล้วก็ดองไว้ได้เลยครับผมแต่ส่วนมาก collab เกมเนี้ยแนะนำว่าถ้าเราพอมีงบนิดนึงก็เปิดๆไปเถอะครับผม collab มันนานๆทีวนมา หรือไม่ก็อาจจะอาจจะไม่วนมาเลยนะผมก็ใครเป็นใครที่แบบเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้ก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้นะครับผมเพราะน้องก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม